ราศีที่ปี 2568 ถือเป็นปีทองแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จะรวยในไม่ช้าได้แก่ 1. ชาวราศีเมษ 2. ชาวราศีพฤษภ 3. ชาวราศีสิงห์ 4. ชาวราศีตุล และ 5 ชาวราศีกุม ในปี 2568 ถือเป็นปีแห่งโอกาสและความสำเร็จครั้งใหญ่สำหรับชาว 5 ราศีนี้ โดยจับจังหวะชีวิตจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ถือเป็นปีทองที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดใสและมั่นคงกว่าเดิม ดวงชะตาพาให้รวย บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งการงาน การเงิน และความมั่นคงในชีวิต ใครที่เคยเผชิญความยากลำบากและปัญหาหนี้สิน ปีนี้จะเป็นปีปัญหาเหล่านั้นคลี่คลาย ไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับชาว 5 ราศีนี้ ปีใหม่นี้เปรียบเสมือนโอกาสใหม่ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต ที่ติดขัดให้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเผชิญอุปสรรคมากมายเพียงใด การเงินที่เคยตึงมือ หรือหนี้สินที่เคยแบกไว้หนักอึ้ง ปีนี้จะมีโอกาสปลดหนี้ด้วยความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี หรือมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากความขยันและความพยายามของตัวเอง แม้จะต้องเหนื่อยและทุ่มเทอย่างหนักในช่วงแรก แต่ความพยายามจะไม่สูญเปล่า ปีนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการลุยสร้างอนาคต คุณต้องวางแผนการเงินและการใช้ชีวิตให้รอบคอบ เพื่อคว้าโอกาสและสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน